สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมพอกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวมืด Channel นะครับผมนะครับบรรยากาศยามค่ำพี่น้องตอนนี้ก็จะทุ่มสามทุ่มกว่าพี่น้องนะครับเพิ่ง บ่าวมืดมาแต่จับเขียดน้อยพี่น้องนะครับผมนะครับพอได้อ่อมพอได้แกงยามเช้านะครับเนาะแกงใส่ผักอีเลิศพี่น้องใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะครับพี่น้องนะครับหอมๆเลยครับผมนะครับหากินแบบบ้านๆตามสไตล์บ่าวมืดคือเก่านะครับเนาะจับเขียดน้อยคือเก่าพี่น้องนะครับผมนะครับสิบ่กินหมูพี่น้องหมูแพงนะครับ นะครับบรรยากาศจับเขียดน้อยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้องผม นะครับได้ซ้ำนี่พี่น้องบ่ได้หลายเนาะครับเนาะ ปลามือจับหลายบ่ได้พี่น้องปวดหลังเนาะครับเนาะจับเขียดน้อยนะครับผม นะครับบางคนเขาก็จับเก่งพี่น้องจับได้ดีพี่น้องนะครับจับเขียดน้อยจับแป๊บเดียวนะครับเต็มขวดเลยครับผมนะครับบางคนก็ได้เป็นโล สองสามโลครับพี่น้องครับผมแต่ว่าผู้ใดหลายๆก็ เพิ่นไปขายพี่น้องนะครับขาย ขีดละยี่สิบบาทโลละสองร้อยนะครับเนาะนะครับผู้ใดจับเก่งจับได้หลายก็ เพิ่นเลาะขายยามเช้าพี่น้องนะครับผมโลละสองร้อยนะครับผมนะครับขีดละยี่สิบบาทพี่น้องนะครับผู้ใดจับเก่งจับเร็วพี่น้องจับเขียดน้อยนะครับเนาะ นะครับบ่ามือก็จับบ่หลายนะครับพอได้ออมพอได้ คั่วแกงยามเช้าพี่น้องนะครับผม พอได้ให้ให้ย่ายนะครับเนาะ แกงยามเช้าพี่น้องนะครับผมใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่ผักอีนางเลิศพี่น้องแซ่บๆนะครับเนาะนะครับตามสไตล์เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับผมนะครับหมูไม่กินนะครับผม <laughs> นะครับหมูแพงเนาะครับพี่น้องนะครับเนาะบ่ได้ซีเรียสเรื่องแนวกินพี่น้องนะครับผม นะครับอยู่แบบอัน บ้านๆเฮาพี่น้องนะครับหากินหาอยู่แบบบ้านๆนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้กับบ่าวมือกับบ่มีหยังหลายใจห่างพี่น้องนะครับผมนะครับเอาเขียดน้อยมาฝากคือเก่าพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับ เฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้องนะครับตอนจับเขียดน้อยนะครับเนาะนะครับ นี่พี่น้องได้แล้วพี่น้องไปจับเขียดมาพี่น้องยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยครับตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะครับผมนะครับสำหรับบ้านอ่ามื้อนี้นะครับเนาะบ่าวมือก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องนะครับเอาเขียดน้อยมาฝากครับมื้อนี้เนาะครับเนาะนะครับคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะครับพี่น้องครับผมนะครับขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามาเนาะครับเนาะรับชมช่องบ่าวมืด Channel นะครับผมนะครับคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวมืดก็ขอจบ เท่านี้นะครับนะพี่น้องนะครับนะครับว่าสวัสดีครับ